เฉลยเฉลยวิจารณ์ยับนะครับทุกท่านหลายคนนี่ก็บ่นนี่ผมว่ามึงไม่เฉลยสักทีมึงพูดเถอะอะไรประมาณนี้โอเค กูบอกก็ได้ <laughs> นะครับก็เฉลยก็บอสโจนั่นละนะครับผมเป็นไงผมถึงบอกว่าบอสโจแบบว่า แสดงไม่ดีเท่ากับทุกคนนะครับผมที่อยู่ในภาพยนตร์คายอ้อนะนี่ก็ต้องขออนุญาตนะครับผมพูดตรงๆนะอย่าเพิ่งด่าผมนะผมก็รู้จักกับบอสโจอยู่ไม่งั้นไม่กล้าวิพากษ์วิจารณ์ก็บอกเลย <laughs> ถ้าไม่ใช่คนรู้จักกันไม่กล้านะ ก็ถือว่าเป็นการติชมส่วนบางคนก็ว่าผมโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยให้ผมไปสร้างหนังเองเลยเนี่ยคือมึงบ้าหรือเปล่ากูเป็นนักวิพากษ์วิจารณ์ไม่ใช่นักสร้าง เราในฐานะคนดูเรามีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ได้ นะครับบางคนบอกว่ามึงวิจารณ์ตรงไหนมึงวิจารณ์ยังไงนะครับกูไม่เห็นมึงวิจารณ์เลยมึงพูดแค่นี้เหรอบอกว่าวิจารณ์มึงจะให้กูไปด่าเขาเหรอครับมึงบ้าหรือเปล่า นะครับการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยคือเราไม่จำเป็นต้องไปด่าเขานะครับเราเห็นต่างใช้มุมมองใช้เหตุผลเข้าใจไหมครับวิพากษ์วิจารณ์ไม่ใช่แบบโอ้โหวิพากษ์วิจารณ์จะให้ด่าอย่างเดียวนะคืออย่างนี้ ที่ผมดูแล้วแบบ ที่ผมบอกว่า ภาพรวมนะครับผมเนื้อบทเนื้อหา บทพูดคำพูดการแสดง ดนตรีเสียงอะไรต่างๆคือ มัน perfect มันดีนะครับมันโอเค นะครับแต่ว่าในส่วนของบอสโจเนี่ยเวลาเข้าฉากไปเนี่ยนะนี่ต้องยอมรับว่าคือแกแบบเป็นเหมือนคือถ้าใครดูอ่ะจะเห็นว่าบอสโจแกจะไม่เหมือนคนอื่นมันจะแบบดูตึงๆดูแบบ เกร็งๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมในการพูดในการแสดงออกหรือท่าทางอะไรอย่างเงี้ยครับผม นะครับมันไม่เนียนอ่ะพูดง่ายๆมันไม่เนียนอันนี้พูดเป็นไปตามตรงนะบอสโจก็ อย่างอนผมนะ <laughs> อย่าว่าผม <laughs> นะ นั่นแหละนี่คือเหตุผลที่ผมอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นแบบนี้ตามที่เราดูนะเราเห็นแบบนี้ จริงๆ ก็เลยมองว่าเอ๊ะบอสโจเนี่ยแกก็เหมาะกับการเป็นผู้สร้างเนาะนะครับผมก็คราวหน้าก็เป็นแค่ผู้กำกับนะครับผมไปกำกับบทไปอะไรอย่างเงี้ยก็พอแล้วแหละไม่ต้องแสดงหรอก <laughs> ถ้าแสดงก็เป็นแนวแบบว่า ไม่ต้องพูดเยอะนะครับผมเป็นแนวแบบนั่งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะก็ว่ากันไป ในส่วน ของ ภาค2เนี่ยนะครับผมอย่าเพิ่งพูดถึงครับผมเอาภาคแรกให้รอดก่อน <laughs> อันนี้ผมไม่ได้ดูถูกนะอย่าเข้าใจผิดนะมาเห็นหลายคนบอกว่าต้องภาค2เลยนะใจเย็นนะครับผมภาคแรกบอสโจแกก็เครียดแล้วนะครับผมแกบอกว่าไปดูรอบ2ให้หน่อยได้ไหมเงี้ย เดี๋ยว ช่วงนี้ผมไม่ว่างนะครับผมต้องเดินทางนะบอสโจว่าให้ไปดูรอบ2ว่าอย่างนั้น เอาใครที่ หลายเห็นผมเห็นหลายคนนะที่คอมเมนต์ในช่องผมนะกดไลค์กดแชร์หน่อยนะก็ไปดูรอบ2กันเยอะอยู่ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับคนที่ไปดูรอบ2นะสุดยอดเลย อีกประเด็นหนึ่งผมเกือบลืมนะครับผมเนื้อเรื่องมันเดินมาดีแล้วนะครับผมจนมาจนใกล้จะจบใช่ปะมันลักษณะของ เนื้อเรื่องตอนท้ายนะครับผมมันเป็นการตัดจบแบบงงๆใช่ไหม จบแบบงงๆหลายคนดูเนี่ยจะถ้าใครดูอ่ะจะเข้าใจนะครับผมว่ามันมีการแบบเหมือนว่าตัดจบแล้วจบแบบงงๆถามว่าแบบภาพรวม มันโอเคไหมก็โอเคแต่ว่าความหมายว่ามันน่าจะแบบ มีอะไรต่อจากนั้นนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยจบอะไรอย่างเงี้ย การจบอาจจะยังไม่เนียน นะครับผม อันนี้ก็ผมอ่านคอมเมนต์มาด้วยนะอันนี้นะคนก็คอมเมนต์คิดเหมือนกันกับผม นะซึ่งคนดูอาจจะรู้เหมือน ส่วนอีกไอคลิปหนึ่งที่ผมบอกว่า คนออกมาจาก ดูภาพยนตร์คายอ้อนะครับผมเดินออกมาแล้วผมก็ถ่ายเนาะแล้วคนก็ร้องโอ้ยเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวเอาไว้พูดกันในคลิปถัดไปแล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่ผมยังไม่ได้พูดนะเกี่ยวกับภาพปกภาพยนตร์นะครับผมในการโปรโมทอันนี้ก็ผมก็จะวิจารณ์นิดนึงนะครับ <laughs> เอาฝากกดไลค์กดแชร์นะฝากเป็นกำลังใจให้บอสโจแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะครับทุกท่านก็เป็นคนก็รู้จักกันนะครับแต่ผมไม่ได้สนิทสนมกับบอสโจนะอย่าไม่ใช่ว่าพูดอย่างนี้แล้วไปสนิทสนมไม่ใช่ผมไม่ใช่คนสนิทสนมแต่ว่าพอรู้จักนะครับผมแล้วก็เป็นเพื่อนกันใน Facebook อยู่ นะครับคนที่ด่าผมก็ไปลบคอมเมนต์ซะ นะครับบางคนถามผมว่ามึงพูดเพื่ออะไร เอา นะครับบางคนบอกว่าผมอะไรนะเกาะกระแสวะท่าน โอ้โหนะครับผมของผมล้านวิวนะฮะ Facebook ก็ล้านวิวนะล้านไม่ใช่ล้านวิวนะจะ2 ล้านวิวแล้วที่ผมพูดเนี่ยที่ผมวิจารณ์คลิปแรกแล้วคนไปดูตั้งเยอะแล้วถามว่าสิ่งที่ผมพูดไปนี่ทำให้คนไปดูเยอะขึ้นไหม ไปดูคอมเมนต์ครับแล้วจะรู้เอง นะฉะนั้นแล้วการวิพากษ์วิจารณ์มันก็มีทั้งข้อดีนะข้อเสียมีนิดเดียวบอกเลยข้อเสียมีนิดเดียว แต่ข้อดีมันเยอะกว่าฉะนั้นแล้วก็อยากให้บอสโจได้1,000 ล้าน <laughs> โอเค เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไว้คุยกันคลิปหน้าอันนี้มันเป็นคลิปยาวแล้วเนี่ย5 นาทีเลยเนี่ยปกติผมทำแต่คลิปสั้นนะครับผม1 นาทีครึ่งแต่ถ้าผมพูดนาทีครึ่งมันก็เฉลยไม่ได้อีกนะครับผมมันพูดไม่จบนะฮะ ก็เลยเอาพูดคลิปยาวไปเลยแชร์ให้ผมด้วย มาติดตามคนที่มาใหม่นะครับผม นะผมไม่ได้คิดอะไรไม่ดีกับใครนะผมก็ เราเป็นคนทำช่องเนาะบางคนก็ถามว่าทำเพื่ออะไรเอาก็ผมทำช่องผมเป็น creator เป็นยูทูบเบอร์เป็นสายข่าวนะครับผมทำข่าวออนไลน์ นะนี่ผมก็มาเดินทางมาช่วยพี่สมหมายนี่นะครับผมมีใครช่วยกันบ้างอ่ะนะครับก็มีทนายโนมิตะที่ช่วยนะครับนี่ผมก็มาดูแลแกนะครับผมก็สงสารนะไม่มีใครพามาไม่มีรถมาผมก็ขับรถไปรับแกนะเนี่ย มาที่สุรินทร์นี่ผมขับรถไปรับแกมานะเนี่ยแล้วก็ดูแลค่าที่พักดูแลค่ากินอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็ช่วยเหลือกันไปผมไม่ได้มีไม่ได้รวยอะไรหรอกแต่เราก็น้ำใจ นะครับผมหมัด เพื่องควายใส่ทหารเขมรนะครับ เอาก็ฝากส่งกำลังใจให้พี่สมหมายด้วยครับทุกท่านนะ นี่เห็นไหมพูดหลายเรื่องยาวเลยทีนี้6 นาทีแล้วโอเคสวัสดีครับ